วันนี้ผมจะมาลองขี่รถไฟฟ้านะครับที่มีความเร็วความแรงระดับ สิบ วิเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกยานยนต์ในปัจจุบันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าอนาคตมาแน่นอนนะฮะสำหรับ อี วี นะครับ
ค่อยๆบิดเลยครับ ต้องแบบค่อยๆเติม เราไม่สามารถแบบพับคันเร่งอย่างนี้ได้มันอันตรายมาก
ไม่ลองบ้างเหรอรถไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปค่อยๆสัมผัสมันก่อนไม่แบบถ้าเกิดว่าตุ้มตั้มเลยอะเขากิ้งกันมาหลายคนแล้ว
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นกระแสแรงมากๆในหมู่บรรดาสายซิ่งทั้งหลายนะครับ และเหล่าเน็ตไอดอลนะที่ได้เล่นกันนะครับในปัจจุบัน ก็อธิบายไปก่อนนะครับว่ารถไฟฟ้านะครับคือการทำงานที่ส่งมาจากแบตเตอรี่เข้าสู่มอเตอร์นะครับ พลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่สู่มอเตอร์ก็จะขึ้นกราฟ torque ดังนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องยนต์ที่มีการสันดาปทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นรถสองจังหวะหรือว่าสี่จังหวะนะครับที่มีความแตกต่างกันไปนะฮะ กราฟก็จะมีความนิ่งกว่าคงที่กว่าเปิดเป็นมา torque บอกเลยว่าจัดมากๆ ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็มันจะค่อยๆไล่ step ขึ้นไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คิดถึงตอนเปิดพัดลมนะฮะ เราสามารถเลือกเบอร์หนึ่ง สอง และสาม สามารถปรับขึ้นได้เลยนะครับ ตามความแรงนะฮะ ซึ่งไม่ต้องรอรอบแต่อย่างใด มันเป็นมอเตอร์เหมือนรถแข่งบังคับทั่วไปที่เราเห็นที่แบบว่าแม่งโคตรเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบที่ต่างประเทศเขาก็เล่นกันมานานแล้ว ซึ่งแตกต่างกับเครื่องยนต์สันดาปที่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ที่เข้าสู่ตัวคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็ฉีดน้ำมันเข้าไปให้เกิดการจุดระเบิดนะฮะ แล้วค่อยๆไล่ความเร็วขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ
จะลองขับขี่รถไฟฟ้านะช่างนุ้ยจะลองขับขี่ช่างนุ้ยนะ ก็เดี๋ยวเราก็ลอง เชยโยไม่ลองบ้างเหรอรถไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปค่อยๆสัมผัสมันก่อนไม่แบบถ้าเกิดว่าตุ้มตั้มเลยอะเขากิ้ง
เขาซุ่มอยู่
เขากิ้งกันมาหลายคนแล้ว
อ๋อ ค่อยๆใช่ไหมช่างค่อยๆใช่ไหม
ค่อยๆบิดเลยครับ ต้องแบบค่อยๆเติม เราไม่สามารถแบบพับคันเร่งอย่างนี้ได้มันอันตรายมาก ต้องค่อยๆยืดยืด แล้วเวลายกเนี่ยมันจะจำไม่รู้ยกมันจะ delay หน่อยๆ
อ๋อมันจะหน่วงนิดนึง
มันจะมันจะยังไม่หยุดตามมือเรานิดนึงเราต้องเราต้องเผื่อคำนวณเวลาตรงนี้ไว้ด้วยครับ
โอเคครับ
รางวัลกันอยู่นะคะใครอยากจะร่วมกิจกรรมนี้นะคะเดินเข้ามาได้เลยที่บูธกิจกรรมกับ Super Drag Rim นะคะมากดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook นะคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะตั้ง
รถไฟฟ้าพี่ป๊อปพี่พี่ป๊อปรถอยู่ไหน มาดิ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 เฮ้ย รถไฟฟ้ามึงแข่งเดี๋ยวรอรถไฟฟ้ามึงแข่งกับรถเพื่อนกูว่ารถอะไรวะบิ๊กไบค์ เดี๋ยว ได้นะคนละเลนได้นะเฮ้ยจริงอ่ะอ่ามามาบางตอนมาเนี่ยบางตอน ใครอยากรู้ว่าไอ้รถไฟฟ้าที่ลงใน TikTok วิ่ง สิบจุดห้า
โดนรถไฟฟ้าได้เสียหลักเลย
มันวิ่งยังไงวะ สิบจุดห้า มาฝั่งนี้มาเลยนะ มึงเอามาล่ะเดี๋ยวพี่ไบค์กูขี่เลนนี้เอาป่ะพี่พี่ไบค์ผมมีฟุตลอง
เร็วเลย
สองพันเลย อย่าเพิ่ง ไอ้เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวเพิ่งไป
เร็วเลย
เอาแล้ว
เออแผงหลังมาแล้วเร็วเร็ว
เดี๋ยวดูข้างหน้าเกียร์เฮ้ยเบสอย่าเพิ่งไปนะ
รถก่อนมันฟัง
เอา
ที่ไหน
เอาของอ่ะ เอาเบาๆนะไปใช่ไหมนับกลับได้ไหม กลับได้ไหม เอาเบาๆเล่นลิงเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 มานี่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  มานี่ไม่เอา
เย็นเค
อันเนี้ยอันเนี้ยเรามองรู้อยู่แล้วอันเนี้ยรถเฟรมอันนั้นรถแม่บ้าน
มามามา
เราอยากให้ดูว่าเฮ้ยรถไฟฟ้ามันเหมาะแบบมันสนุกมันสนุกมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาเลยช่างนุ้ยครับอันนี้ช่างนุ้ยครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกนะเบรกไว้ก่อนนะขอรถไฟฟ้าไปก่อน ให้ดูแล้วสี่คันนี่คือรถไฟฟ้าที่อยู่ในกระแสกำลังฮิตตอนนี้
ไปเลยตามเขาไปเลยช่างนุ้ย
เอาลงเลยเดี๋ยวรถเหรอสามคันนะจอดคู่เลยครับเฮ้ยมันจะออกเบียดกันเกินไปเปล่า
อ่าพร้อม
พร้อมครับ พร้อมนะ
อย่าเทคนะค่อยๆลีนนะ
หนึ่ง สองไป เดี๋ยวแล้วเราอะ
มันเหวอเหวอแปลกๆ มันรู้สึกเหวอเหวออ่ะคุณผู้ชมมันเหวอแบบ feel แบบว่า มันอันตรายอ่ะ ผมไม่กล้าขับเร็วมากเพราะว่า หนึ่งเลยคือมันอันตรายมาก ก็เลยไม่คุ้มอ่ะที่จะไปแลก อ๋อประมาณนี้ feel ก็จะแบบนิ่มๆเลยท่านผู้ชม แต่ถ้ากดถ้ากดนี่คือมา ขอลองตัวจังหวะหน่อย กับรถสุดแท็ก
กิจกรรมของเราได้เลยนะคะให้ทุกท่านค่ะได้ของสมนาคุณจากซุปเปอร์แดกของเรากลับบ้านไปด้วยอ่าเนี่ยบอกเลยวันนี้ไม่เสียตังค์สักบาทได้ของสมนาคุณกลับบ้านไปอีกด้วยนะจ๊ะนะคะ
ช้อนเลยไหมเหรอฮะ ผมตกใจเลยเว้ย ท้องมันแรงนะ
ฮะ
ท้องมันหนัก
เมื่อกี้ตามขึ้นไปช้อน
รางวัลเรามาเพิ่มอีกสอง
วินเตอร์เลย
ใช่
รางวัลนะคะน้องชุดสิงอีกสองชุดนะคะ พริตตี้เราทำงานกันสนุกสนานมากเลยทีเดียวเชียววงล้อก็ต้องหมุนลูกก็ต้องผ่าของรางวัลก็ต้องแจกสุดปังมาก
ได้
เอาลูกเอา
ตอนนี้ได้เลย แต่มัน
อ่ะนะจ๊ะก็ยังแจกกันอยู่ต่อเนื่องอ่ะเอาลูกเอา
ยากผมว่ายากนะเนี่ยใช่รถรถมันค่อนข้างต้องเซ็ตใหม่หมดเลยครับ
รถก็ต้องผ่าน
ต้องมีการสะบัดด้วยต้องอะไร
เกมก็ต้องเล่น
ใช่
ใช่ไหมฮะ
รางวัลก็ต้องแจกเอาลูกเอา
ใช่
อันตราย
เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะมีร้อยหกร้อย
อ่ะอย่าลืมนะจ๊ะแวะเวียนกันมาที่บูธกิจกรรมของเรานะจ๊ะซุปเปอร์แดกริมแวนซ่าทุกสนาม
ร้อยหกน่าจะมีนะ ถึงแล้วมาถึง
ผมไม่กล้าบิดเยอะผมจะบิดไม่สุดเลย
นะคะ กับวงล้อหลากหลาย
รู้ว่าผม
แต่
เฉดสี
กลัว
สุดไม่ได้สุดถ้าสุดเอาไม่อยู่
แน่นอนวันนี้เรามีกิจกรรมวงล้อมหาสนุกด้วย
ถ้าอย่างเงี้ยน่าจะทรงประมาณเนี้ยได้เนาะ
ใครอยากร่วมกิจกรรมแบบนี้นะจ๊ะก็เดินมาได้เลยอ่ะเสื้อออกอีกหนึ่งตัว